ครับก็ <laughs> เอ่อครับเพิ่งปล่อยไปครับก็เพลงเป็นเพลงเอ่อเป็นเพลง feat กับโจลินครับแล้วก็ produced by Your Boy ที เจ ครับผมก็เอ่อกระแสตอบรับดีดีครับผมแล้วก็เอ่อกำลังทำเพลงอื่นๆอยู่ครับ
เนื้อหาของเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงจ๊ะณนนท์จ๋า
ครับ เพลงไหนครับ
เพลงนี้
อ๋อเพลงนี้ใช่ไหมโอเคครับ โทษทีครับ
เออ
เอ่อเพลงนี้เนื้อหามันก็จะเป็นประมาณว่าเหมือน เอ่อเวลาเราเจอใครจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะรู้ว่าเออในใจเขามีใครอยู่หรือเปล่าว่างไหมอะไรอย่างงี้จีบได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นครับก่อนก็จะเป็นเพลงแบบเกี้ยวเกี้ยวพาราสีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เที่ยวพาราสี
ครับ
อ่าแล้วการที่ร่วมงานกับโจลินนะคะอืมทำไมเป็นโจลิน
ครับ เราอยากได้เราอยากได้คนที่แรปได้ครับตอนแรกเราเราอยากได้คนที่แรปได้มามาแรปในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเราชอบจริต โจลินที่สุดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราเราก็ต้องเป็นคนนี้ครับคือสุดท้ายตอนแรกเราเราเราปักไว้โจลินตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วพอบีไปพอบีพี่ทีเจไปแล้วก็ทำเพลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยน structure ไป structure มาอะไรเงี้ยตอนแรกก็เป็นโจลินแรปแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็มีแบบมีการปรับเปลี่ยนกันเพื่อให้มันเหมาะสมที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตัวเพลงนี้นนท์เขาเรียกอะไรใส่ไอเดียเข้าไปยังไงบ้าง
เออเรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
เอ่อทุกเพลงเราจะเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์หมดเลยครับก็คือเอาจริงๆ KNOCK KNOCK คือเป็นเพลง เป็นหนึ่งในเอ่อเป็นเพลงในอัลบั้มครับผมที่กำลังจะปล่อยซึ่ง KNOCK KNOCK เป็นเพลงแรกในอัลบั้มแล้วเราก็จะ เราก็จะคิดคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบว่าเออเราอยากเล่าเรื่องอะไรบ้างเราอยากเล่าเล่าเรื่องแบบไหนช่องดนตรีเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะเหมือน อัลบั้มเรามันก็จะเหมือนกับว่าเราดูหนังเรื่องหนึ่งครับมันจะเป็นแบบเพลงสมมติเพลงหนึ่งถึงแปดเราจะเล่าเรื่องที่มันต่อกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้จะทำอะไรเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ใช่
เพลงต่อไป
หลังจากนี้ รอพี่แอมส่ง demo อยู่ครับ
อันนี้กดดัน
อันนี้กดดันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อันนี้
หรือยังไง
<laughs> รอพี่แอมส่ง demo อยู่ครับผมใช่แต่ก็น่าจะเป็น medium กลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แล้วก็เร็วๆนี้น่าจะใกล้ใกล้ได้ฟังอัลบั้มแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เออเรียกว่าอะไรอ่ะ เอออย่างห้าวันที่ผ่านมานี่คืออยู่ห้องอัดทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยก็เลยว่าน่าจะแฟนๆน่าจะใกล้ได้ฟังแล้วครับผมก็เริ่มเริ่มเคลียร์ๆให้มันเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ณนนท์เริ่มมาแบบสนใจเรื่องดนตรีเรื่องเพลงอะไรอย่างนี้มากขึ้น
ตัวละ
เออเราทำมาอยู่แล้วด้วยครับก่อนหน้า RISER เลยเราทำมาเองอยู่แล้วแล้วแล้วคราวนี้จริงๆเราทำเกือบเสร็จอัลบั้มหนึ่งแล้วแล้วก็พอมันเป็น RISER มันเราทำอีกอัลบั้มหนึ่งเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันว่างขึ้นนะก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบว่าเออเราไปถ่ายละครแล้วเราว่างเราค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราพอเราเคลียร์งานทุกอย่างเราไปโฟกัสทางเดียวก็รู้สึกว่าเออมันมันได้เรียนรู้มากขึ้นได้สนใจได้ได้ลงมือทำจริงๆในเกือบทุกๆส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างในชีวิตแล้วนนท์ว่าอะไรดนตรีมันทำให้เราปล่อยจอยยังไงบ้าง
ปล่อยจอย มันมันได้โฟกัส เรียกว่าอะไรเดียวมันเหมือนมันเราเจอเรื่องอะไรมารู้สึกว่าแทนที่เราจะระบาย ทางไหนเราก็เปลี่ยนมาทางระบายทางเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันรู้สึกว่าเราเจอมาเราเราโดนมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเอามาเล่าผ่านเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ตั้งใจค่อยๆปล่อยทีละเพลงไหมหรือว่าจะมาปุ๊บเป็นเต็มเลยเพลงเอา
มาเต็มบั้มเลยครับ มาเต็มบั้มเลยครับก็เดี๋ยวแต่ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเมื่อไหร่แต่ก็แต่ก็น่าจะใกล้ๆนี้ครับ
กะว่าแฟนๆต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์ครับ
ไม่แต่อย่าง
อืม
feedback จากเพลงเนี้ยเขาเห็นเราเต้น
ครับ
มันต้องถัวเฉลี่ยเลยไหมครึ่งครึ่งเลยไหมเพลงเต้นต้องมาอะไร
เอ่อด้วย ด้วย direction เราเราไม่ได้มีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วครับด้วยความที่เราคุยกับพี่แกงว่า เราไม่ได้ชอบแนวไหนแนวหนึ่งเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลากหลายแนวถ้าสมมุติว่าในบั้มผมมีลูกกรุงก็อย่าแปลกใจนะครับ ครับแต่หมายถึงว่าเราสามารถไปได้หลายๆแนวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีจำกัดว่าเราต้องไปทางทางแนวนี้เท่านั้นแนวช้าอย่างเดียวแนวเต้นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคลาคลากันไปอัลบั้มมันก็จะมีความวาไรตี้ส่วนหนึ่งครับ
อืม
มันก็คือเจือความเป็นณนนท์ไปทั้งหมดเลย
ใช่ครับมันก็จะผสมความเป็นตัวเราไปทั้งหมดเลย
ตอนนี้ห้าวันแล้วที่ไม่ได้นอน
เอ่อ นอนเช้าครับ
อ๋อ
ครับไม่เช้ามาก
เออ
ครับ
นอนน้อยแต่นอน
น้อยแต่นอนนะ
นอนแล้วแต่นอนครับนอนแล้วแต่นอนครับผม ครับ
แต่เราก็ยังไม่ทิ้งซีรีส์เนาะ
มัน
แต่ไม่ทิ้งครับ
นักแสดงอ่าเราก็ยัง
ยังไม่ทิ้งครับก็เรียกว่าก็ ก็อาจจะเป็นเราเคลียร์ไปทีละงานให้เสร็จอะไรเงี้ยตอนนี้เรามีบั้มเราอาจจะต้องรอบั้มให้เสร็จก่อนถึงเราจะค่อยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติมีบทติดต่อเข้ามาแล้วมันน่าเล่นจริงๆเราเราเรา spark joy กับบทจริงๆก็ก็จะเล่นครับ
แล้วตอนนี้ก็ยังมี
ใช่ครับ
ตอนนี้มีถ่าย
ซีรีส์ที่กำลังจะ
กำลังจะ on
on ด้วย
มีซีรีส์ที่กำลังจะ
air
on air ครับผมวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้เดือนอะไรนะ
กรกฎา
ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับผมตอนแรกนะครับของ The Jungle นะครับนักล่า
บาลับ
เกมรักนักล่าบาลับครับผมครับ
เอ อ
เรื่องนี้ยังไง character นนนท์เปลี่ยนอะไรไปจากเดิมไหม
character เราในเรื่อง
เออเรื่องนี้เราเล่นแฝดครับ
ครับ แปด
อืม
ใช่ครับเรื่องนี้เราเล่นแฝดเราเป็นสองคนครับ
อืม
อืม
ก็ชื่อตัวละครหน้านางกว่าน่านฟ้าครับผม
ครับ
มีการ design character ให้มันแตกต่างยังไงบ้าง
ก็ อืม
เออ
ต่างไหม พูดได้แค่ไหนก่อน
พูดได้แค่ไหน
ใช่ที่ผมพยายามคิดอยู่ว่าผมพูดได้แค่ไหนก็เออก็ถ้าตามเรียกว่าอะไรอะตามที่เห็นจาก วายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะชัดว่าเออ หน้าน้ำก็จะเงียบๆหน่อยหน้าน้ำจะลายลายลึกอะไรอย่างเงี้ยส่วนน่านน่านฟ้าก็จะเป็นคนกวนตีนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นคนที่ ผงผางเป็นคนที่เรียกว่าอะไรอะ กวนตีนหน้าด้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ประมาณนั้นครับผมแต่
มันมันยากไหมนะนนท์กับการที่ต้องแยก character ให้มันชัดในการที่เราเล่นอยู่คนเดียว
ยากครับ อย่างที่อย่างซีนที่ออกใน trailer อย่างเงี้ยซีนที่ทะเลาะกันกับแฝดอย่างเงี้ย อันนั้นผมก็ถ่ายคนเดียวหกชั่วโมงในการเปลี่ยน character ไป character มาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียกว่าสนุกดีครับแต่ก็ปวดหัวนิดหน่อย
switch character หนัก
ใช่มีมีมีบาง take ที่เรานั่งอยู่กับตัวเองแล้วเราก็ ตอนนี้เราเป็นใครนะ เราเป็นใครนะเราก็จะมึนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ไม่ได้ติด character กลับมาใช้ในชีวิตจริงใช่ไหม
ไม่ติด
ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดครับเก่งขึ้นแล้วครับ
ตอนนี้ได้แล้วถอดได้
<laughs> เก่งขึ้นแล้วครับเก่ง
เออ
แล้ว
ขึ้นแล้วครับถอดได้แล้วครับ
อ่าแล้วใน character เนี่ยสองคนเนี้ยมี
ครับ
character ไหนใกล้เคียงกับตัวเรา
เออไม่ใกล้เคียงสักไม่ใกล้เคียงสักตัวเลยครับเราก็เรียกว่าอะไรอะมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับบาร์เกี่ยวอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไร relate ด้วยเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปทำการบ้านค่อนข้างหนักนิดนึง
ทำการบ้านหนักนิดนึงครับผม
เหมือน character มันโตขึ้นสำหรับ
character โตมากครับ character โตมากอะไรเงี้ย
อืมหวือหวามากขึ้นมันจะแซ่บขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ
หวือหวามากขึ้นครับแล้วก็เรียกว่าน่าจะแฟนคลับน่าจะได้เห็นอะไรที่ที่แปลกตามากขึ้น
เขาต้องเตรียมใจไหม
อะไรนะครับ
เขาต้องเตรียมใจสำหรับความที่คุณจะแซ่บขึ้นหรือมี
เตรียมใจไหมสำหรับเออเห็น
love
เตรียมใจก็ดีครับนี่ว่าเรื่องนี้น่าจะเดือดประมาณนึงครับ
ว่า
ครับผม
ว่านนนโตเป็นหนุ่มแล้วด้วยแล้วเรา
ครับ
เราโตแล้วอะเนาะเราเราโตแล้ว
ครับเราเราโตขึ้นเรื่อยๆครับโตขึ้นทุกปีครับผมแก่ลงเรื่อยๆครับ
สำหรับอีกงานหนึ่งที่กำลังจะใกล้ๆมาก็คือคอนเสิร์ตที่จะไป
ใกล้ๆ คอนเสิร์ต
กำลังจะไป
คอน
คอนคอน
คอนญี่ปุ่น
คอนไหนนะ
คอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม อ่ะ
อ๋อ Music Con ครับ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีไป
นี่ไง จำไม่ได้นี่ไง
อาถรรพ์
อะไรอะ
อาถรรพ์แล้ว
เอาไปต่อ
อะไรอะ
ไปไปต่อไปต่อ
เลยแสงได้อยู่
อ๋อ
ได้ไหม
ได้
เออ
จำได้
ตอนนี้เรามีงานอะไรบ้างนะ
มีจีนก่อน
มีเดี๋ยวมีไปมีมีไป Music Fest ที่จีนครับไป
อ่า
อาทิตย์นี้แล้วก็ สิ้นเดือนมีไป ญี่ปุ่นครับไปมีไป จี เอ็ม เอ็ม ที วี Music Con ครับ ใช่ครับ
เราเตรียมตัวเป็นไงเรา
เตรียมตัวยังไง
ซ้อมเรียบร้อยครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเล่นที่นู่นก็น่าจะน่าจะตื่นเต้นอยู่ครับ
อย่างที่จีนเป็นครั้งแรกเลยไหมที่ไปแบบว่าเล่นแบบว่า
เป็นครั้งแรกเลยครับแล้วมันเอ่ออันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป็น fan meet มันจะเป็นแบบ festival
festival
อืม
ก็มีความเกรงๆอยู่ครับแต่คิดว่าน่าจะสนุกดีครับ
เออเตรียมอะไรไปบ้างตอนนี้เนอะเรื่องภาษาหรือเรื่องโชว์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับพอดี
เอ่อเตรียมไปบางส่วนครับเพราะว่าเพราะว่าเราเรียกว่าอะไรงานมันเยอะมากเราก็เลยแบบว่าเอ่อพยายามแบบ manage ให้มันแบบโอเคเราเราทำโชว์ให้มันดีแล้วเราก็เอ่อเดี๋ยวไปเจอลุยหน้างานดีกว่า <laughs> ครับผม
มันเริ่มอยู่ตัวอย่างนั้นนนใน part ที่เราแบบออกคอนเสิร์ตเราต้องแบบ project เสียงต้องนู่นนั่นนี่
เออเริ่มเริ่มอยู่ตัวครับเราก็เรียนเรียกว่าเรียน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 อะไรอะเรียนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรียนเรียนเอาวิชาเพิ่มเติมเรื่อยๆมันก็เออมันก็ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งลองการลองใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเรียกว่ามีประสบการณ์มากขึ้นครับ
อืม
ตอนนี้เป็นรุ่นพี่ในค่ายแล้วเนาะ
อืมขนาดนั้นเหรอครับ
เอ้ยเรามีรุ่นน้องแล้วนะตอน
เออ
อื
เนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ม
รุ่นน้องหลายคนแล้วนะ
รุ่นพี่ณนนท์
พี่นนท์
ครับ ครับก็ฝากน้องๆนะครับว่าให้ดูไว้นะครับผม
<laughs> มีฝากไปถึงใครเป็นพิเศษไหม
<laughs> ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้ผมเอาตัวเองให้รอดก่อนผมไม่กล้าไปแนะนำใครเลยจริงๆ
เออ
นะครับ
มันต้องวางตัวไหมความเป็นรุ่นพี่
ครับ
รุ่นพี่เอออ้าว
พี่ณนนท์อะไรอย่างเงี้ย
รุ่นพี่เด็กโตอีก
เออผมว่าก็ไม่ค่อยมีใครเคารพผมอยู่แล้วนะ ทุกน้องๆส่วนใหญ่ก็จะก็จะก็เรียกเรียกว่าอะไรน้องๆหลายคนก็สนิทอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะมีแบบมาถามนู่นถามนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรือว่าเราไม่ได้บางทีเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ได้แค่แบบว่าแค่รับฟังน้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แนะนำน้องมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
อย่างน้องเห็นเราเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยบาง
อืม
เออ
อืม
ไอ้น้องบางคน
น้องบางคน
เอาแต่ดีเอาแต่สิ่งดีๆไปแล้วกันนะครับ
อ๋อ
ครับ
เออ
อ่ะโอเคนะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะนน